นี่จ๊ะเอ๋วันนี้เจอกับครูจิรภาอีกแล้วนะคะ ครูจิรภา จะ มานำเสนอเรื่องรูปร่างรูปทรง ที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์หรือวิชาศิลปะของเรานะคะ เออก่อนอื่น เด็กๆพอจะรู้จักพอจะทราบไหมคะว่าในท้องถิ่นของเรามี รูปร่างรูปทรง อะไร ที่เกี่ยวกับศิลปะในท้องถิ่นของเราบ้าง เออเด็กๆคงจะงงใช่ไหมคะ นี่ครูจิรภาก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าทอมือนะคะ ในสมัยก่อน มีมานานแล้วนะคะคนสมัยโบราณ ว่างจากหน้านาว่างจากทำนานะคะมีเวลา ว่างเหลือเยอะ ก็ ผู้หญิงก็จะ มารวมตัวกันทอผ้านะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะมีการทอผ้า อันนี้ บางท้องที่ ก็มีชื่อเรียกต่างๆกันไปนะคะ บางจังหวัดก็เรียกว่าผ้าลายตีนจกนะคะ บางจังหวัดก็เรียกว่าผ้าลายน้ำไหลนะคะ ในผ้าที่ทอก็จะมี ลายเส้นที่เป็นรูปร่างนะคะต่างๆอย่างเช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างสามเหลี่ยมนะคะ แทรกอยู่ในตัวเนื้อลายนะคะวงกลมก็มีค่ะนะคะ อันนี้ครูจีก็นำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับลวดลาย ที่ใช้เกี่ยวกับศิลปะตามท้องถิ่นนะคะของ ตามจังหวัดต่างๆและที่ต่างๆนะคะ ทีนี้ ครูจิรภา ก็ จะมาให้เด็กๆรู้จักกับ นี่ค่ะ รูปร่าง นะคะ ที่เป็นรูปร่างเกี่ยวกับวิชาเรขาคณิต นะคะ ที่เกี่ยวกับงานศิลปะด้วยค่ะ เพราะรูปร่างเหล่านี้ จะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นะ รูปร่างมีสองมิติ นะคะ สองมิติก็คือมีความกว้างและมีความยาวนะคะ มีความกว้างนะคะ อันนี้ความยาว ความกว้างอันนี้ความยาว ความกว้างความยาว ความกว้างความยาวนะคะ ทีนี้ เมื่อมีรูปร่างที่เป็นสองมิติแล้ว เราก็จะต้องมีรูปทรงที่มีสามมิติ เช่นเดียวกันนะคะ สามมิติก็คือมีความกว้างความยาวความหนาทีนี้เราก็จะนำ รูปร่าง ที่เป็นสองมิติเนี่ย สร้างขึ้นมาให้เป็นสามมิตินะคะ โดยการ คะ ใส่วงกลมเล็กๆเข้าไปข้างใน เด็กๆอาจจะร้องอ๋อแล้วใช่ไหมคะ เป็นอะไรได้คะเด็กๆ เด็กๆบางคนอ๋อโดนัทใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ มีเกล็ดไอซิ่งโรย ตกแต่ง นะคะ อ่าแล้วสี่เหลี่ยม เราก็นำสี่เหลี่ยมมา อุ้ยสี่เหลี่ยม ในบ้านนักเรียนก็มีนะคะ ที่ต่างๆก็มีเยอะแยะเลย จะเป็นอะไรได้เอ่ย เด็กๆบางคนอาจจะร้องอ๋อเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ คือเออเด็กๆร้องอ๋อคืออะไรคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าสามเหลี่ยม เราก็เติมเส้นเข้าไปนะคะ อ่ามัมมี่ค่ะเราจะขุดพบเจอมัมมี่อยู่ในพีระมิดใช่ไหม อ่าจากนั้นวงรี นะคะ วงรีเป็นอะไรบ้างเอ่ย นี่ค่ะ เติมหนามเข้าไป เติมหนามเข้าไปให้ทั่วๆเอ๊ะจะเป็นอะไรเอ่ย หนามเขาเตี้ยๆนะคะไม่ใช่หนามสูงๆหนามเล็กๆทีๆค่ะ เด็กๆพอจะอ๋อยังคะ บางคนอาจจะฟักข้าว บางคนอาจจะบอกว่าเป็น อะไรเอ่ยหวานๆเนื้อเหลืองๆอ่าขนุนนะคะนะคะ นะคะลูกขนุนก็จะมี รูปทรงเป็นวงรีนะคะ เราจะพบเห็น รูปร่างและรูปทรงเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเรา นะคะ ในธรรมชาติและก็ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามากมายเลยนะคะ ทีนี้ ครูจีก็ อยากให้เด็กๆออกแบบ รูปทรง ที่มีลักษณะสามมิติ มาส่งครูจินะคะ พร้อมวาดภาพระบายสี วงรูปร่างที่เป็นวงกลมนำมาสู่รูปทรงที่เป็นสามมิตินะคะสองมิติมาเป็นสามมิติ จับต้องได้มีความกว้างยาวหนานะคะ นะคะ นี้ เด็กๆอาจจะ คิดกันหลายหลากรูปแบบวงกลมเนี่ยเป็นอะไรได้อีกมากมายเลยนะคะ อืมใส่เข้าไป ใส่เส้นโค้งเข้าไปวงกลมเสร็จแล้วใส่เส้นโค้งเข้าไปอ๋อแล้วใช่ไหมคะ Yes sir flower แปลว่าดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ให้มีชีวิตชีวานะคะ ใส่หน้ายิ้มแฉ่งเข้าไปนะคะ อืม แล้วก็เติมเส้นตรง นะ เติมเส้นโค้งสองเส้นมาประจบกันแล้วเส้นเฉียง แล้วก็เส้นเฉียงสองข้างนะคะก็กลายเป็นใบนะคะ ใส่ไปซ้ายขวานี่ค่ะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ สี่เหลี่ยมเด็กๆก็ไปคิด นะคะแล้วก็ออกแบบระบายสีสวยงามมาส่งครูจิรภานะคะ อาจจะไม่ใช่คอมพิวเตอร์อาจจะเป็น เครื่องอะไรเอ่ย เครื่องอะไรเอ่ยใช้กันอยู่ทุกวัน เครื่องอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เด็กๆหลายคนอ๋อละโทรศัพท์มือถือ นะคะอ่า นี้ อร่อยค่ะ ครูจิจะแนะนำ อร่อยอร่อยเด็กๆรู้หรือยังคะพอจะทราบยังคะอร่อยอร่อย ใส่เส้นคาดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เอาใบอะไรมาคาบเตียวเอ่ยอ่าเด็กๆอ๋อแล้วใช่ไหมคะ แล้วมีไม้กลัด นะคะ ไม้กลัดทำจากก้านของทางมะพร้าวอ๋อแล้วใช่ไหมคะขนมไทยๆค่ะ อาจจะเป็นขนมใส่ไส้อยู่ข้างในหรืออาจจะเป็นขนมตาลขนมกล้วยอยู่ข้างในนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อ่าต่อไปวงรี อันนี้เห็นพบเจอได้ในบ่อนะคะ บ่อน้ำอ๋อแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ใบบัวค่ะเด็กๆนะคะ เส้นที่ไม่ต้องการก็ลบออก นะคะ ง่ายมากเลย นะคะรูปร่างรูปทรงที่พบเจอในสิ่งแวดล้อมและในธรรมชาติของเรา เกี่ยวกับ งานศิลปะงานทัศนศิลป์ของเราอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทุกคนจับต้องได้สัมผัสได้พบเจออยู่ทุกวันนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมไประบายสีมาส่งครูจีนะคะ เอาให้สวยที่สุดเลยนะคะ นะทำเสร็จแล้วมาส่งครูตอนเปิดเทอมนะคะ ครูจีมีรางวัลรออยู่นะคะ แล้วอย่าลืมทำงานเสร็จทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ หน้ากากอนามัยก็อย่าลืมใส่ด้วย ขอให้แข็งแรงปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบเจอกับครูจิรภาได้ใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ